อยู่ เรื่องของสงกรานต์ festival ดนตรีสายน้ำชุ่มฉ่ำกันทั้งเดือนอยู่แก่งสะพืบ
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นบอกว่าจัด 1 ถึง 30 เมษายนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยกับท่านปลัดเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารพร้อมด้วยท่านผู้กำกับพิบูลมังสาหารจะมาลงรายละเอียดกันนำใครจะมาสนใจอยากจะมาร่วมงานแต่นอกจากนี้ยังมีอีก2จุดที่อุบลราชธานีที่เขาบอกไปเพิ่มเติมกันแน่นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขมราฐธานี
อ่า งานมหาสงกรานต์210 ปีเขมราฐธานีเย็นทัวลาถนนสายวัฒนธรรมที่ถนนคนเดินเขมราฐ
เขมราฐหุยแล้วว่าวัฒนธรรมรูปแบบวิถีชีวิตยังดังเดิมอยู่ใครอยากได้กลิ่นไอความมีเอกลักษณ์ต้องเขมราฐเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม เขมราฐเท่านั้นนะคะ
ส่วนที่ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีกันแน่ไผบอกว่าอ้าวแล้วในตัวเมืองมีการจัดงานบอปีนี้ก็มีการจัดงานเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าบริเวณของศาลหลักเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ
เชื่อมกับธงสีเมืองนี่
แมนค่ะ
ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีเพิ่นก็เนรมิตถนนเส้นนั้นนี่แหละนะฮะเป็นถนนดอกไม้และสายน้ำ
สายน้ำอืม
เอาอุปกรณ์สปริงเกอร์เนี่ยมาติดตั้งไว้พร้อมแล้ว
อ่า
นะฮะแล้วก็มีการระบายน้ำจาก
ค่ะ
คลองที่อยู่ธงสีเมืองเนี่ยออกมานะฮะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่เพื่อจะใส่ในการที่จะเป็นเปิดน้ำสปริงเกอร์ให้นะครับเราจะนี่เรื่องของประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาคือการสรงน้ำพระ
ค่ะ อืม
ทางจังหวัดเองทางเทศบาลเองก็ร่วมกันอัญเชิญพระแก้ว5พระองค์
ค่ะ อ่า
อัญเชิญจากวัดสำคัญสำคัญในตัวเมือง
ค่ะ
นะครับเพื่อจะอัญเชิญเป็นขบวนนะครับแห่ไปรอบเมือง
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนในโอกาสสักการะได้สรงน้ำ พระแก้วหาพระองค์กันด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะ
ค่ะ เคยไปเล่นนะคะม่วนแห่งไปยางพานน้ำแค่มีน้ำก็ม่วนแล้วนะคะตามภาพบรรยากาศที่เห็นในจอเลยก็คือ
อันนี้ปีก่อนหน้านี้แต่ว่าปีนี้เพิ่นใส่สปริงเกอร์หลายกว่านี้อีก
อ่า อู้หลายกว่านี้อีก
เปียกกว่านี้ครับนะฮะแต่เพิ่นก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีนะฮะอ้าวที่สำคัญเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเรื่องของกิจกรรมอันนี้ก็อยากจะฝากกันนั่นเองนะครับแต่นอกจากเรื่องของการเล่นน้ำแบบสนุกสนานแบบสมัยใหม่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ต้องมี ค่ะ อืม
เรื่องของการสรงน้ำพระ
ค่ะ
การขอพรผู้หลักผู้ใหญ่การทำบุญตักบาตรเพราะว่าประเพณีสงกรานต์ถือว่าเป็นงานปีใหม่ไทย
ไทย ค่ะ
ถือว่าเป็นเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆอันนี้ก็ที่เป็นสิ่งสำคัญคืออยากจะให้พี่น้องประชาชนผู้ที่ชมรายการอยู่เนี่ยก็อยากจะ
อ่า
ยังอนุรักษ์
วัฒนธรรม
แบบนี้กันอยู่นั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสรุปบรรยากาศในส่วนของแต่ละพื้นที่ไผวางแผนจะไปมองใดนะฮะเตรียมความพร้อมกันให้ดีหรือจะไปครบทุกจังหวัดไล่แต่อุบลราชธานีเขาศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์
ค่ะ ค่ะ ให้ครบ
ไปร้อยเอ็ดยโสขึ้นทางนครพนมก็ได้หรือจะลวงไปที่ขอนแก่นก็ได้หลายพื้นที่จัดกิจกรรมแบบคึกคักกันนำนะฮะ
แมนค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือความปลอดภัยในช่วงนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
เรื่องแอลกอฮอล์ต่างๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะเอกอัครราชทูตฮังการีค่ะเพิ่นได้มาเปิดงานนะคะเทศกาลสงกรานต์สรงน้ำหลวงปู่สร่วงนะคะวัดไพร่พัฒนานานาชาตินะคะ
หลวงปู่สวงที่วัดไพร่วัฒนาหน้าชาตินั่นเองนะไปที่วัดไพร่วัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกันเนี่ยครับ
ค่ะ ดร.ซานดอซีโปดนะคะ เอกอัครราชทูตประเทศฮังการีนะคะ ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงหลวงปู่